มอไซค์ใครอ่ะ มอไซค์ใครเออ มอไซค์ใครอะ
เอาเลยตามสบายไม่ไม่หลอกคอน
ร่างคนที่ไหน นี่
ออกก่อนออกก่อน ออกก่อนได้ไหมไม่ใช่แล้ว
ไม่ใช่กูถามดู
ไปออกแม่เป็นนี่อะไรยังกันนั่น มันต้องการเงิน
รู้แล้วกูจะถามนะ จะถามเขาว่าจำกูได้ไหม เป็นเพราะอะไร ต้องการอะไร อันนี้มันไม่ใช่คนละ มึงจะทำเป็นเรื่องกันแล้วเอาดี
ก็บอกว่าไม่ใช่ขนไงบอกแล้วว่า
ๆเอาดีๆถามกูถามดีๆเนี่ย ต้องการอะไรต้องการอะไร ต้องการอะไร
เบียร์มาเลยอย่าเล็กบีบคอแม่
ต้องการ
มาเลยมาเลย
ต้องการอะไรอย่าอย่าสร้างเรื่องนะ พอเขาว่ามาดีอยู่ดีๆ ไม่ใช่แล้วเนี่ย
ยังไม่ได้ซื้อ ไปตามหาเป็ดมาไม่ได้เอาไปเลี้ยง แต่อย่าไปบอกเจ้าอื่นนะถ้าเขาโดน ตัวเมียตัวร้อยนะครับตัวผู้หกสิบห้าสิบ
คนนี้อยู่
เอาเหรอ เหลือแล้วไม่รู้
ไม่ดีใช่ไหมครับโค้งเป็น
หมอปลาครับ
แล้วโค้งลงตาม
สวัสดีครับหมอเจสวัสดีครับ
แย่ครับแย่เหรอ
แป๊บแป๊บเนี่ย
อ๋ออยู่ข้างบนเหรอคะตอนแรก
อยู่ข้างบนเขาเขาวิ่งมาแล้วก็หยิบลงมาเนี่ย
อ๋อนะเขาไปหยิบนางกวักลงมา องค์เนี้ยนะ
ใช่ใช่ตรงเนี้ยอยู่ข้างบนหนูนะแล้วเขาหยิบลงมา
ไม่ไหว ไม่ไหวอ่ะ
อุ้ยโอใหญ่กันนะพี่ เขาตัดต้น
ชื่อผ้าอะไรพี่อะไร
อะไรนะครับ
เขาเขาเล็ก เป็นไร พี่เล็กเป็นไรเป็นไร ชื่ออะไรเราชื่ออะไร เราชื่ออะไร
เดี๋ยวเอาที่ถูก
ไม่ไหวนะ เนี่ย อืม ฮะ หิว พี่เล็กพูดหน่อยดิพูดหน่อยพูดหน่อยเราเป็นใครอ่ะ ฮะ เขาจะกินน้ำกินได้ไหมน่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
กินไปเธอเป็นอะไรก็ได้แต่เธอต้องกิน
แฟนเขามาให้กับคือมานั่งตรงนี้เหรอ เอาเรานั่งตรงนี้ อ่าแล้วทำไมป้าน้อยถึงเป็นแบบนี้ได้อะครับ อ๋อพระ ไม่พระท่านไม่ทำทำไมป้าน้อยถึงเป็นแบบนี้ได้อะ มันเป็นยังไงป้าน้อยลองเล่าความรู้สึกตรงนี้ดิ ลองตั้งสติแล้วเล่าความรู้สึกนี้มันเป็นไง ฮะ
เจ็บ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 ขานั่งเนี่ยเนี่ย
เข้าใจอ่ะป้าน้อยลองพูดดิมันมันรู้สึกยังไงถึงต้องมานั่งแบบนี้ เอาเอาพี่เล็กมันเป็นไง มันคุมตัวเองไม่ได้เลยเหรอ เอาพระออกเลยใช่ไหม มันเป็นยังไงป้าเล็กลองลองลองอะไรฟังดิ มันเป็นยังไง ฮะ ร้อนทำไมแล้วทำไมถึงร้อน พี่มีค้อนไหมขอค้อนขอยืมค้อนหน่อยดิมีใครมีค้อนบ้าง
มูลที่มีไหมครับมูลที่มีค้อนไหมในรถในรถมูลที่มีค้อนไหมครับ
ไม่มีค้อนด้วย
มีแต่ค้อน
ได้ได้
ได้ได้
ค้อนอะไรก็ได้เลยขี่รถแมวเลย มีรถเอาขับพาเข้าไปด้วย มันต้องใช้ด้วยเอาให้หน่อย
ข้างบนนี่คือเขาเอาพวกพวกเศษ
ยืมหน่อยยืมค้อนหน่อยใช้
เล็กเล็ก
จำ
เล็ก
หลายเคสจัดอะ
เล็กเป็นไงลองเล่าให้ฟังดิ มันรู้สึกยังไง แล้วทำไมต้องฮะ แล้วแล้วทำไมต้องมาแฝงพี่เล็กอ่ะ เราเราต้องการอะไร
หยิบหยิบหยิบน้ำก็กิน
ฮะ
อ๋อหยิบน้ำเขากิน
อ๋อ
อ๋อไปหยิบน้ำเขากิน
อ่ะพี่เล็กตั้งใจคุยกับผมนะคือวันนั้นพี่เล็กมานั่งตรงนี้แล้วมาเอาน้ำของเขากิน และกลับไปเกิดอาการเลย
ฮะ อะไรอ่ะ
อะไรตรงนู้นอ่ะ
เราเป็ด
เราเป็ดคือเรามาเลี้ยงเป็ด แป๊บจะให้เป็นกระถิ่น อ่ะลองคุยกับผมวันนั้นมันเกิดอะไรขึ้นพี่เล็ก แล้วพี่เล็กเอาน้ำตรงนี้ก็กิน
เลี้ยงเป็ดแล้วตรงนั้นอะ
อ๋อเลี้ยงเป็ดตรงนี้แล้วไงต่อ
มานั่งกินข้าวตรงนี้สองคน
อ่าอ่า
น้ำน้ำ
ก็เลยเอาน้ำมากินโอเค โอ้ไปกินของเส้นไหว้ผีเขา ก็เลยมาเข้า
เขาบอกว่าเขาปวดนั่นนะ ปวดขา
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวผมจัดให้ มันจะเก่งกว่าผีไม่ได้มันจะเก่งกว่าคนไม่ได้หรอกผีอ่ะ เฮ้ยในรถเรามีสายสิญจน์อาสามีมีสายสิญจน์ไหม
ไม่มีเลยไม่มีเลยมีอะไรบ้างมีมีเปย์อย่างเดียว
ล่มมันนะ
ผมไม่มีลมเลยอยากได้สาร ไม่เอาไม่ให้สารนะ ไม่ เจ้าของใครว่าโค่นแม่งเลยวะ ฮะใหญ่ ไม่พอหรอก ลืมเอาเลื่อยไฟฟ้ามา คือต้นนี้มันใหญ่เนี่ยเฮียเขาตัดไปเรื่อยตัดก็งอกไปเรื่อยตอ ใช่ใช่ตอใหญ่มาก
มาหลังเลยครับหลังนิดนึง ระวังกันนะ
อ่า อืม ยังไงทุบเลย เฮียขึ้นไปต้นโพไป ตอกขาสั้นเลยตอกขาสั้นเลย ตอกขาสั้นตอกเลยเห็นไหมเห็นไหมตอกนะ มัดมัดมัดผมมัดมัดมัดผมนะ เอาอะไรขึ้นต่อได้
อ๋อไม่เห็นแล้ว
นี่มันมันมีคนแช่งด้วยไม่กลางเนี่ยคุณอ๋อ จุดเลยพี่จุดเลยหกดอกจุดเลยถึงไหม ถึงไหมไม่ถึงไหมไม่ถึงป่ะ เดี๋ยว เขาได้กี่ดอกแล้ว
ทราย
เดี๋ยวหันมา
กินน้ำมันกินน้ำมันกินน้ำมัน
ไม่เป็นคนโต
เยอะกินเยอะ กินเยอะ
พอพอเฮียพอพอ
โอ้ย
เอาลงไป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  ไว้หมดเลยไว้หมดเลย หายแล้ว ออกไปไปหมดเลยไปหมดเลย พี่มันลุกหลังให้แฟนหน่อยไหมลูกลูกได้มันมันมันลุกมันลุกหลังให้แฟน เออหายแล้ว แกเลย จะหาว่าเราเอาน้ำอะไรใส่ต้องทำไอ้โน้ตโน้ตอะไรใส่บัตรเมื่อกี้ ไม่มีนะ อ่ะเหลืออีกนิดหนึ่งพี่เอาละ เท้าเลยเหยียดเท้าเลยเหยียดเท้าเหยียดเท้าเอาเท้าเหยียดไปหัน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 เท้าไปเลยโอเคเออโอเค
เดี๋ยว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 
โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวตรงนั้นเอากันดีตรงนั้น
เดี๋ยว
กล้อง
แตกหัวนะ
กล้องอะไรกล้องสามจีอะ
อันเนี้ย อันเนี้ยมันเป็นแบบนี้นะพี่
เนี่ยผู้คนมากมายอยากรู้ว่านายจ้างจะรับผิดชอบยังไงมั้ง
มัน อันเนี้ย มันเป็นของที่ เขาชำรุด หมดแล้วใช่ไหมซึ่ง เอาไว้แบบเนี้ยมันไม่เป็นผลดีหรอกครับ ทีนี้มันก็จะทำให้สัมภเวสีได้รอดที่อยู่บริเวณนั้น หาที่จุตินะครับเราแนะนำนะครับทำร้ายไปเลยทำลายให้มันไปเลยเพื่อไม่ให้สิ่งไม่ดีเนี่ยมันมามันมาแฝง ไอคนที่บูชาทีหลังนะ รู้ว่าเราบูชาไม่ได้ทำมันชำรุดแล้วก็คุณทำลายเลยคุณจะมาวางไว้ตามชายถนนหรือว่าตามต้นไม้ใหญ่เพราะมันเสี่ยงมากที่ผู้คนน่ะเขาผ่านแล้วเขาชอบเอาของมาวางเซ่นไหว้กินสุดท้ายไอ้คนไม่รู้อินุยเนี่ยมากินจิตอ่อนมันก็เล่นงานเหมือน พี่กันเนี่ย เห็นไหมช่วงนี้ชำรุดทั้งนั้นอ่ะ ของเนี้ย จับมาเลยจับมาจับมา จับมาจับมา เล็กเลย พี่ค่อยๆพี่พยุงเลย
เรียบร้อยไหม
เล็กจะเพลียนะเพลียไหมเดี๋ยวอะเดี๋ยวจะเพลีย เดี๋ยวพี่จะเพลีย
อย่าเพิ่งเพลียนะเดี๋ยวขอสัมภาษณ์ก่อน
เฮ้ยไม่ได้แล้วจะไปนอนแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวขอแต่งหน้าก่อน ไหวไหม ไหวไหม ไหวไหม
พี่เขากับหมอปลา
นั่งท้ายรถด้วยไง เนี่ยรถอยู่เนี่ย เนี่ยรถเขาเนี่ย
ลูกค้าโอนนั่งนั่งนั่ง
นั่งเลยนั่งเลย นั่งเลย เออ
ตอนนี้ จำอะไรได้บ้างไหม ยังไงครับพี่ ก่อนหน้านี้เราจำอะไรได้บ้าง
มาทำอะไรกัน
ฮะ
มาทำอะไรอะ
เนี่ยเหรอ แล้วก่อนหน้านี้ก่อนหน้านี้ ตลอดระยะเวลากับหนึ่งเดือนเราเราเราจำอะไรบ้างจำลูกจำผัวจำอะไรได้บ้าง
เนี่ยลูก
อืม
หนึ่งลูกชาย
อืม
อันนี้แฟน
เรารู้ไหมที่เราเป็นแบบนี้เพราะอะไรก่อนหน้านี้
มามาเลี้ยงเป็ด
เลี้ยงเป็ดแล้วไงครับ
เลี้ยงเป็ดก็ลูกพี่อ่ะ
ครับ
เลยเขาไม่ให้อยู่เขาไล่หนู
ครับ
เขาไม่ให้ตังค์ด้วย
ครับ เราได้ไปโกงไปกินอะไรไหม
กินน้ำกินน้ำ มานั่งกินข้าวกับลูกพี่ตรงเนี้ย เลยกินน้ำ
กินน้ำที่เขาไหว้นะ จากนั้นเขาจากนั้นเขากินไปแล้วเป็นยังไงบ้าง
มันก็เย็นนะ
เย็นแล้วไงต่อ
ก็ลุกขึ้นไปเลี้ยงเป็ดต่อ
เลี้ยงเป็ดต่อ
พี่เขาก็นั่งอย่างเงี้ย ก็เดิน
จากนั้นรู้สึกว่ามีได้ยินอะไรมาเข้าหูเข้าหูไหมหรือไม่มี เรา เห็นเห็นนางนางโป่งนางกวักอะไรบ้างไหม ต้นพงต้นโพก่อนหน้านี้หลังจากหลังจากที่กินน้ำไปแล้วมีใครมา
เห็นนั่งข้างบน
นั่งอยู่ข้างบนเป็นยังไง
บอกว่าเขาปวดขา
ปวดขาเป็นผู้ชายผู้หญิง
ผู้หญิง
แต่งตัวไงเลย
ผ้าใบ
ผ้าใบ
เขียว
ใส่ชุดไทยใช่ไหม สวยไหม เขาอยากได้อะไรเขาได้บอกเราไหมตอนนั้น
บอกว่าเขาร้อน
ร้อน
อยากได้ร้อน ฝนมันตกเปียก
อยากได้ลงได้สารที่อยู่อะไรเงี้ยเหรอ
แล้วก่อนหน้านี้เวลาเราไปเลี้ยงเป็ดอื่นเราเคยไปกินของเส้นวงเส้นไหว้อะไรบ้างไหม ไม่เคย น้ำเนิ้มที่เขามาไหว้เคย ไม่เคย ตอนตอนนี้รู้สึกเพลียไหม
อยากนอน
อยากนอนโอเคโอเคครับโอเคโอเค มันลงพื้นที่แล้ว
ก็ลงพื้นที่อย่างที่เราเคยสัมภาษณ์ก่อนหน้านี้ว่าแกโดนผีได้งานจริงๆ
ครับ
หลายคนบอกเฮ้ย ทำไมไม่ไปหาหมอวิทยาศาสตร์ไอ้เขาว่าไปมาแล้ว แต่พอผมมองปั๊บผมก็รู้ว่าไอ้เคสเนี้ย มันเกิดจากผีอยู่แล้ว เราก็ต้องลงพื้นที่มาสัมผัสดู ว่ามันเกิดจากอะไร สุดท้าย แกก็ไปกินของเซ่นไหว้เขา
ด่าว่าอะไร
เอามากินต่อ
แม่ไปอยู่นี่
ค่อยพูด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 เขา เออค่อยพูดเขา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกัน
ไม่ใช่ของที่แต่นุ่งก็ผัวกูกูรู้เลยกูทำงานยันขยางอ่ะเอาพูดมาเมื่อไรเอาพูดมาพูดมาเออผัวกูนี่เขาน่ะแต่นุ่งก็พูดอ่ะไอ้เหี้ยกูเตะเอามา
เฮ้ยน้องใจเย็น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 
ลอยมาลอยมา
ใจเย็นใจเย็น
เดี๋ยว
ไม่แกมาเลยยังไง
ขอพูดหน่อยนะ
เดี๋ยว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 
ผมผมขอพูดหน่อยนะ
ไอ้เรื่องฟังกู
ฟังฟังไว้
ทีละคนพี่พี่เดี๋ยวทีละคนทีละคน
แม่มึงค้นมาโทรมาหากูอ่ะกูก็ให้มาอยู่
เออ
แล้วแม่มาสร้างปัญหาให้กู
เออไปพูดที่บ้านว่าว่าแต่นุ่มเนี่ยแกผ้าเขาต้มพีอ่ะวันนี้อะไรก็ตำแหน่งอ่ะ
แล้ว
ต้องป้า
คนพูดว่าอยากได้ตังค์ให้ฟ้องร้อง
ทีละคนทีละคน
หมาได้พูด
ทีละคน
อะไรนะ
หมาตัวไหนพูดว่าอยากได้ตังค์ฟ้องร้องอ่ะสิ หมาได้พูด
มาที่ไหนพูดมึงเอาตัวมาใครคนพูดว่าอยากได้เงินฟ้องร้องอ่ะ
อ้าวไม่รู้หมาไหนพูดเหมือนกัน
แล้วใครแล้วถ้ามึงไม่รู้ว่าใครพูดแสดงมึงคนพูดมึงเป็นหมา
ไอ้เหี้ยกูได้ยินมา
แล้วใครคนพูดนะมึงพูดมาสิมึงเอาตัวมา
เอาจะไปรู้ไหมล่ะไอ้เหี้ยมันมานี่ไง
เขาเขาเข้านะเขาไหน
เอามึงเหรอแน่จริงเอาตัวมา
เอาตัวกูปะล่ะ
กูบอกว่าให้มึงเอาตัวไอ้คนพูดที่ว่าอยากได้เงินฟ้องร้องเอาอะ
มองหน้าไหม
พี่พี่พี่คนนั้นพี่จะพี่พูดอะไร
แล้วเป็นเหี้ยอะไรมองหน้ากูอะ
แล้วมึงหน้ากูไหมล่ะ
ได้วิเศษอะไรอะไรโอ้ยคนยังไง
ทำไมอ่ะไอ้เหี้ยก็คนเหมือนกันน่ะ คนเหมือนกันทำไมแม่กูมาอยู่นี่แม่กูมาเจ็บกับตาย
แล้วแม่มึงไปเองกูไม่ได้ไล่แม่มึงไปเองแม่มึงบอกพ่อมึงมาตีแม่มึงถามถ้าพ่อมึงเป็นผู้ชายเป็นลูกผู้ชายจริง
กูไม่ได้ตีกูจับกูจับแต่มันเดินหนี
พ่อมึงมาตีแม่
แต่มึงบอกว่ามึงจ้าง
ไปปะ
มึงจ้างมึงรับผิดชอบแล้วคนเจ็บที่มีไปทำไมมึงไม่รับผิดชอบ
แล้วมีปืนปะมีหลักฐานไหม
พ่อมึงมีปืน มึง
มีปืนที่ไหนนะ
ฮะพ่อมึงอ่ะ
ปืนที่ไหน
ทีแรกพ่อมึงจะตบกูกูบอกว่ามึงตบไอ้นมแน่จริงมึงตบแล้วพ่อมึงทักทำทักเอวเอาแน่จริงมาปืนมามึงยิงกู
อ่ะปืนที่ไหน
กูว่าไอ้กูช่วยแม่มึง
แต่มึงบอกว่ามึงจ้างหมามึงรับผิดชอบ
เรื่องของเรื่องอ่ะ
แต่คนเจ็บที่มีไป
แล้วพ่อเคยทำเคยบอกความจริงไหมว่ามาตีแม่มึงอ่ะอ่ะถามแค่เนี้ย
ให้กู
ตีอะไรนู่น
ตียังไงเหรอ
แม่มึงเอามาตี
ตียังไงอ่ะ
ถามแม่เรื่องพ่อมึงตีไง ฮะ
แล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวครับเดี๋ยว